เจ็ดอาชีพจับเสือมือเปล่านะครับหาเงินหลักแสนหลักล้านได้โดยไม่ต้องลงทุนสักบาทครับต้องบอกก่อนนะในยุคนี้มันยุคออนไลน์แล้วนะครับโอกาสมันมีมากมายเต็มพื้นทุกพื้นที่ไปหมดเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมคัด เจ็ด อาชีพที่น่าสนใจที่จะทำเงินมหาศาลได้นะครับแล้วก็เติบโตได้นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม มาให้ทุกคนฟังกันครับอาชีพที่หนึ่งนะครับแน่นอนคงเป็นอะไรอย่างอื่นไม่ได้นะครับคือการทำ Affiliate หรือว่าการทำนายหน้าในโลกออนไลน์นี่เองนะการทำ Affiliate เนี่ยนะครับหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีว่าตอนนี้นะครับมีคนที่ทำ Affiliate ใน TikTok นะใช้เวลาเดือนหนึ่งเนี่ยยอดขายหลักแสนหลักล้านกันเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับหลักการง่ายๆมันคือการที่เราเนี่ยไปเป็นนายหน้าสินค้าให้กับคนอื่น แล้วก็เอาสินค้าเขาเนี่ยนะครับมา create เป็นคอนเทนต์ที่ดีนะครับทำให้เกิดการซื้อขายขึ้นนะครับแล้วเราเนี่ยไม่ต้องแตะสินค้าสักอย่างเลยแล้วก็ไม่ต้องลงทุนด้วย แล้วระบบของทาง TikTok เองเนี่ยก็ register ได้ค่อนข้างเชิงลึกมากๆนะครับก็เรียกว่าน่าสนใจมากๆและเรื่องนี้นะครับความเจ๋งก็คือว่ามีคนเริ่มสอนทำมากมายไปหมดเต็มออนไลน์นะครับลองหาข้อมูลกันดูได้เลย ข้อที่สองนะครับก็เป็นอาชีพสุดจะคลาสสิกแต่ทุกๆ ปีนะครับก็ทำเงินมหาศาลให้กับคนหลายกลุ่มเลยคือเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นี่เองนะครับต้องบอกว่าผมมีเนี่ยพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยจากคนธรรมดาอย่างพวกเรานะฮะกลายเป็นมหาเศรษฐีเลยจากการทำอสังหาริมทรัพย์แค่ปี สอง ปีเท่านั้นเองอาชีพนี้นะครับถึงจะเป็นอาชีพที่เก่าแก่นะแต่ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆเลยนะครับในยุคออนไลน์แบบนี้ เพราะว่าณวันนี้นะครับการสื่อสารมันค่อนข้างจะควบคุมเข้าถึงแบบละเอียดยิบแล้วนะครับเราสามารถหาบุคคลที่จะมีกำลังซื้อสินค้าที่เป็นสินค้าแบบอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างง่าย รวมถึงการลงหนึ่งครั้งเนี่ยมันกระจายไปค่อนข้างเร็วนะฮะเพราะนั้นเนี่ยนะครับการใช้ประโยชน์จากออนไลน์แบบเต็มระบบเต็มรูปแบบนะครับไม่ใช่การทำออนไลน์แบบอสังหาริมทรัพย์ยุคเก่าเนาะในถ้าเราทำในยุคใหม่ตรงยุคแบบนี้นะครับเราจะสามารถขยายตัวตรงนี้อย่างรวดเร็วแล้วก็อสังหาริมทรัพย์เนี่ยด้วยความที่ราคาค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหนึ่งหน่วยที่เราขายได้เนี่ยเราก็ถือว่าเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำครับอาชีพที่สามนะอาชีพนี้ต้องบอกว่า demand ในตลาดตอนนี้เยอะมากนะมีคนอยากจะหากันอยากจะได้กันเยอะมาก คืออาชีพทำเหมือนเป็นเอเจนซี่นี่เองนะครับคือรับให้บริการทางออนไลน์นะครับยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง คือรับทำ media นะครับรับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรต่างๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะต้องบอกว่าตากล้องเนี่ยช่างกล้องก็ไม่ได้มูลค่าค่าตัวสูงเท่าทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้ใครถ่ายรูปสินค้าถ่ายรูปอะไรสวยๆงามๆเนี่ยนะครับค่าตัวก็สูงขึ้นมากเลย และอีกตัวอย่างก็คือว่าอาชีพแอดมินนี่เองนะครับอย่างทุกวันนี้ผมมีลูกศิษย์มากมายเลยนะครับที่ประกาศหาแอดมินเป็นว่าเล่นเลยนะครับก็จะมีแอดมินอาชีพที่รับทีหนึ่งสามสี่เพจบริหารจัดการเวลาได้ดีเนี่ยบางคนรายได้หลายแสนเลยครับโดยไม่ต้องลงทุนสักบาท และอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือว่าอาชีพนี้ค่าตัวสูงขึ้นอีกนะครับที่เป็นแบบเหมือนฟรีแลนซ์แบบนี้นะครับคือการรับยิง ad หรือว่ารับ manage ad นะครับรับดูแล ad นี่แหละนะครับเพราะว่าการยิง ad เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆในยุคนี้ใครที่ยิงได้ติดยิงได้ดีเนี่ยนะครับก็ยอดขายมหาศาลได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รับดูแลแล้วทำได้ดีเก่งพอเนี่ยนะครับก็ทำให้คุณสามารถหาเงินหลักแสนหลักล้านง่ายๆเลยครับและอาชีพที่สี่นะครับคืออาชีพ expert นี่นะครับหรือว่าการเป็นครูการเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตามนะการเป็นครูในที่นี้ไม่ได้ต้องสอนแค่ธุรกิจสอนอะไรที่มันฮิตๆกันนะครับเราสามารถสอนได้ทุกเรื่องเลยนะคุณเป็นเชฟคุณจะเปิดคอร์สสอนก็ได้ คุณเป็นนักดนตรี คุณจะมาเปิดคอร์สสอนก็ได้ หรือแม้แต่คุณเป็นใครก็ตามที่มีความเก่งมากกว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดนะครับเราเอามานำเสนอสื่อสารแล้วก็มาทำเป็นคอร์สสอนเนี่ยก็สามารถสร้างเงินมหาศาลได้โดยไม่ต้องลงทุนสักบาทครับและอาชีพที่ห้านะครับก็เป็นอาชีพยอดฮิตนะครับอมตะนิรันดร์กาลนะครับแต่ว่าก็จะทำยากขึ้นในยุคนี้นะคืออาชีพ เค โอ แอล หรือ Influencer นี่เองนะครับอาชีพนี้เนี่ยนะครับก็เป็นอาชีพที่คนเนี่ยให้ความสนใจกันเยอะมากๆต้องบอกว่าแบรนด์ใหญ่ๆสมัยก่อนถ้าจะลงโฆษณาทีนึงก็จะไปลง แบบ spot ใหญ่ๆ ลงทีวีบ้างลงช่องเจ๋งๆ บ้างลงอะไรใหญ่ๆ บ้างนะครับ แต่ยุคนี้เนี่ยเขาเริ่มแบ่งงบลงมานะครับกระจายให้กับพวก nano influencer พวก เค โอ แอล ตัวเล็กๆนะครับจริงๆ follower บางคนหลักหมื่นสองหมื่นเนี่ยก็เริ่มมีรายได้กันได้แล้วนะครับถ้าช่องคุณเจ๋งพอดีพอนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพนี้นะครับก็เป็นอาชีพที่เริ่มต้นได้ค่อนข้างง่าย เข้ามาง่าย แล้วก็ถ้าทำได้ดีก็จะหาเงินได้ง่ายครับและอาชีพที่หกนะครับอาชีพนี้บอกกันก่อนเลยไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะครับมันคือการ own society มันคือการที่เป็นเจ้าของพื้นที่พื้นที่บางพื้นที่ของเรา ยกตัวอย่างเช่นนะผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับเปิดกลุ่มนาฬิกาแพงนาฬิกาหรูนะถึงเวลาเนี่ยมีคนฝากเขาขายเนี่ยเขาลงโพสต์เนี่ย reach มันก็จะเยอะกว่าคนอื่น เพราะเขาเป็นแอดมินของเพจใช่ไหมนะครับเขาก็มีคนมาจ้างลงเนี่ยก็สร้างรายได้ได้เช่นเดียวกัน จากการที่เราอาจจะไม่ต้อง create content เก่งพิเศษก็ได้ เราแค่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่คน create content เก่งๆเขามารวมตัวกันครับและอาชีพสุดท้ายนะครับอาชีพนี้ต้องบอกว่าจะเป็นกระแสในปี สองพันยี่สิบสาม แน่นอน แล้วก็จะต่อเนื่องยาวๆไปเลยนะครับตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณในประเทศไทยแล้วคือเป็นนักไลฟ์นะครับใน เอ็ม ซี เอ็น หรือว่าในค่ายที่รับบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายของบนโลกออนไลน์พ่อค้าแม่ค้านี่แหละคำว่า เอ็ม ซี เอ็น เนี่ยนะครับลองไป search หากันดูนะครับคือจะบอกว่าณวันนี้ประเทศไทยอาจจะยังไม่รู้จักกันมาก เดี๋ยวปีหน้ารู้จักกันมหาศาลแน่นอนนะครับและอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพที่ผมกำลังโฟกัสสร้างคนอยู่เหมือนกันนะผมเองก็จะทำ เอ็ม ซี เอ็น ของตัวเองนะครับคือเราจะเป็นผู้บริหารจัดการให้ เราจะจัดการสต็อกจัดการสินค้า จัดการเรื่องการทำการตลาดต่างๆ แล้วก็จะจัดการเรื่องการสอนการ training ในทางถนัดของผมด้วยนะครับจะทำให้ทั้งระบบเลยเรียกง่ายๆว่าถ้าคุณพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยคุณเดินตัวเปล่าเข้ามา คุณสร้างรายได้มหาศาลได้เหมือนเป็นเจ้าของร้านหรือเจ้าของแบรนด์เลยนะครับและถ้าใครสนใจแล้วตอนนี้ผมเปิดกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับจะเป็นกลุ่มปิดกลุ่มนี้นะครับลองเข้าไปดูนะครับจะเป็นกลุ่มที่ผมจะให้ความรู้นะครับจะ training ให้จะทำโดยฟรีๆเลยนะครับ